I won't lie down and I won't, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่พรีวิวก่อนเกมลิเวอร์พูลเปิดแอนฟิลด์ต้อนรับการเยือนของเชลซีในศึกพรีเมียร์ลีกลิเวอร์พูลของเรานะครับกลับมาคว้าชัยชนะเกมล่าสุดหลังบุกไปเฉือนเอาชนะวูล์ฟแฮมป์ตัน 1-0 ในศึกเอฟเอคัพนัดรีเพย์โดยวันอังคารที่ผ่านมานะครับแต่ในลีกหงส์แดงแพ้มา 2 นัดรวดติดต่อกันเลยนะครับแพ้กับเบรนท์ฟอร์ดและล่าสุดแพ้กับไบรตันที่บุกไปโดนถล่มถึง 3-0 แบบไร้ราคา ตอนนี้หล่นมาอยู่อันดับที่ 9 ของตารางคะแนนมี 28 คะแนนจากการลงเล่น 18 เกมในฤดูกาลนี้นะครับขณะที่เชลซีเองก็มีผลงานย่ำแย่ไม่แพ้กันแม้ว่าเกมล่าสุดจะกลับมาคว้าชัยชนะเหนือคริสตัลพาเลซได้อย่างหวุดหวิดเมื่อสุดสัปดาห์ก่อน 1-0 แต่ก่อนหน้านั้นพวกเขาก็ไม่ชนะมา 4 เกมติดต่อกันรั้งอันดับที่ 10 ของตารางคะแนนเอาไว้อย่างเหนียวแน่นโดยมี 28 แต้ม เท่ากับลิเวอร์พูลเลยละครับแต่สิงห์บลูเชลซีแข่งมากกว่า 1 นัดนะครับ โดยฟุตบอลคู่นี้ครับเป็นซุปเปอร์แมตช์นะครับแข่งกันในวันเสาร์ที่ 21 มกราคม โดยสนามแอนฟิลด์นะครับผู้ตัดสินในเกมนี้ก็คือไมเคิลโอลิเวอร์ โดยผู้ตัดสินห้อง VAR ก็คือจอห์นสบรูคนะครับ โดยคู่นี้เตะเร็วกันนิดนึงนะฮะท่านผู้ชมนั่นก็คือทุ่มครึ่งตามเวลาประเทศไทยนะครับก็หลังเกมมีพูดคุยกันแน่นอนนะครับ โดยผลงาน 5 นัดหลังสุดของทั้งคู่นะครับ ที่พบกันนะฮะลิเวอร์พูลชนะได้ 2 ครั้งเสมอ 2 เชลซีชนะได้ 1 ครั้งนะครับ ส่วนผลงาน 5 นัดหลังสุดของทั้ง2ทีม ลิเวอร์พูลนะครับ ชนะไป 2 ครั้งแพ้ 2 นะครับเสมอ 1 ส่วนเชลซีชนะ 1 แพ้ 3 แล้วก็เสมอไป 1 นะครับ ความพร้อมก่อนเกมนะครับคู่นี้ลิเวอร์พูลของเราทีมของเจอร์เก้นคล็อปยังมีปัญหานักเตะไม่พร้อมใช้งานทั้งมีอาตูเมโลลุยดิอาร์ตดิโกโจต้าโรเบโตเฟอร์มิโนและเวอร์กิลฟานไดค์ที่ยังได้รับบาดเจ็บไม่พร้อมลงสนามในเกมนี้อย่างแน่นอนนะครับส่วนในรายของดาวิน นูเนสที่บาดเจ็บต้นขารวมถึงคอสตาสมิกาที่บาดเจ็บแผ่นหลังต้องรอทดสอบความฟิตก่อนเกมนะครับส่วนดาวิน นูเนสนั่นน่าจะพร้อมนะครับส่วนคอสตาสมิกาก็ไม่มีปัญหาเพราะว่าทางฝั่งซ้ายเป็นแอนดรูโรเบร์ตสันตัวจริงอยู่แล้ว การ 11 ตัวจริงของลิเวอร์พูลในเกมนี้นะครับผู้รักษาประตูอลิสันเบเกอร์กลางหลังเทนอเล็กซานเดอร์โน อิบราฮิมโกนาเต้ โจโกเมสและแอนดี้โรเบร์ตสันแผงกองกลางนะครับจะมีแฮนเดอร์สันกัปตันเทียมฟามิโยและติอาโกอาคันโตราส่วนแนวรุก3ประสานซาร่าทางด้านขวากัปโปในตรงกลางหรือลาวินยูเนสนะครับและทางด้านซ้ายอาจจะเป็นอเล็กออกเล็กแชมเลนอาจมีการเปลี่ยนแปลงได้ทุกเมื่อนะครับ ส่วนความพร้อมของเชลซีนะครับเกรแฮมพอตเตอร์ทางด้านของกุนซือเกรแฮมพอตเตอร์เองก็มีการประสบปัญหานักเตะที่ไม่พร้อมใช้งานหลายรายทั้งเอ็นโกโลคองเต้ เวสลีย์โฟฟาน่า อาร์มันโด โปรยา ลีเจม เบนซิเบล คริสเตียน พูลิซิต รูเบน ลอฟตาชีส ไรฮิม สเตอร์ลิง เอดูอาร์เมนดี้ และเดนิส ซากาเลีย ที่ยังมีปัญหาการบาดเจ็บ ไม่สามารถมีส่วนร่วมกับเกมนี้ได้ทั้งหมด ในส่วนรายของเซอร์ฟิลิกก็ยังติดโทษแบนจากการโดนใบแดงไล่ออกจากสนามโดยตรงในเกมที่พบกับฟูลแลมเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับ การ11ตัวจริงของเชลซีนะฮะก็จะมีผู้รักษาประตูเกปาอาชิสบาลกากองหลังโซโลบาติโกซิวา บาดิเยเซีย คุลูเรยา กองกลางโควซิตจาจินโยกาลกากองหน้าฮากิมซิเยก ฮาวสและเมสันเมานะครับ ส่วนความน่าจะเป็นคาดการณ์และบทวิเคราะห์ เป็นการพบกันของ2ทีมยักษ์ใหญ่ก็เป็นยักษ์หลับนะตอนนี้โดยก่อนหน้านี้เคยยิ่งใหญ่แต่ไม่ใช่สำหรับฤดูกาลนี้เลยนะฮะเพราะทั้งคู่นั้นจูงมือกันฟอร์มตกจนกลายเป็นบิ๊กแมตช์กลางตารางไปแล้วเรียบร้อยนะฮะ แถมทั้งคู่เองก็กำลังประสบปัญหาเดียวกันนั่นก็คือนักเตะบาดเจ็บหลายรายไม่พร้อมลงสนามทำให้ผู้จัดการทีมทั้งเจอร์เก้นคล็อปและเกรแฮมพอตเตอร์ต้องบริหารนักเตะที่มีอยู่จำกัดให้ดีและพยายามอย่าให้มีใครต้องเจ็บและป่วยเพิ่มเติมไปมากกว่านี้อีกคาดการณ์ว่าเกมนี้ต่างฝ่ายต่างพยายามเซตเกมบุกเข้าใส่กันลิเวอร์พูลอาจจะครอบครองบอลได้มากกว่าเล็กน้อยด้วยสไตล์รวมถึงการเล่นในบ้านของตัวเองที่แอนฟิลด์แต่ด้วยผลงานในปัจจุบันทั้งสองฝ่ายต่างฝ่ายออกทะเลไปไกลเลยนะฮะแม้เกมรับจะพร้อมกันเสียประตูด้วยกันทั้งคู่แต่เกมรุกทั้งสองทีมก็อาการหนักไม่ต่างกันซึ่งหากไม่มีความผิดพลาดและน่าเกลียดจริงๆอาจจะไม่มีฝ่ายใดทำประตูกันได้เลยก็มีโอกาส จึงว่าเกมนี้มีโอกาสจบลงด้วยผลเสมอแบบไร้สกอร์มีเปอร์เซ็นต์มากที่สุดนะครับแต่ก็ยังถือหางลิเวอร์พูลของเรานะครับน่าจะไม่เพลี่ยงพล้ำแพ้นะครับมีแค่เสมอกับชนะโดยคิดว่าลิเวอร์พูลน่าจะเอาชนะไปได้1-0นะครับแบบฉิวเฉียด ได้ของดีเวสต์แฮมยูไนเต็ดปิดดีลคว้าตัวแดนนี่อิงเสริมแนวรุก เตรียมซบขุนขอน รอแค่ชูเสื้ออย่างเป็นทางการเท่านั้นนะครับสโมสรเวสต์แฮมยูไนเต็ดปิดดีลซื้อแดนนี่อิงมาจากแอสตันวิลล่าแล้วหลังดึงมาช่วยเกมรุกหลังซีซั่นนี้ขุนค้อนเพิ่งยิงในลีกได้เพียงแค่15 ลูกเท่านั้นเองนะครับ เวสต์แฮมยูไนเต็ดบรรลุข้อตกลงการคว้าตัวแดนนี่อิงกองหน้าแอสตันวิลล่าคู่แข่งร่วมศึกพรีเมียร์ลีกมาเสริมทัพเรียบร้อยแล้วด้วยค่าตัวราว15 ล้านปอนด์ประมาณ615 ล้านบาทตามการรายงานจากสเก็ตสปอร์ตสื่อกีฬาเมืองผู้ดีเมื่อวันพฤหัสบดีที่ 19 มกราคมที่ผ่านมาโดยฮองในวัย 30 ปียิงในศึกพรีเมียร์ลีกไป 6 ประตูจากการลงเล่นให้กับแอสตันวิลล่า 18 นัดในฤดูกาลนี้ขณะที่เวสต์แฮมก็มีแนวรุกที่สุดฝืดหลังซีซั่นนี้เพิ่งทำไปเพียงแค่ 15 ลูกเท่านั้นจากการลงสนามทั้งหมด 19 นัด ส่งผลให้ต้องยอมทุ่มเงิน ดึงตัวแดนนี่อิงเข้ามาร่วมทัพนะครับ แดนนี่อิงจะเข้ามาประสานงานในแดนหน้าของขุนค้อนเวสต์แฮมยูไนเต็ดร่วมกับมิเกลอันโตนิโอและจาลูก้าสคามาคารวมทั้งช่วยงานเดวิดมอยในการพาทีมเวสต์แฮมหนีการตกชั้นหลังในเวลานี้หล่นไปอยู่อันดับที่ 18 ของตารางคะแนนแล้วมีเพียงแค่15 แต้มเท่านั้นเท่ากับเอเวอร์ตันและเซาท์แฮมป์ตัน2ทีมท้ายตารางตอนนี้แดนนี่เองเคยเล่นให้กับลิเวอร์พูลระหว่างปี 2015 ถึง 2019 ก่อนจะย้ายไปอยู่กับเซาท์แฮมป์ตันและย้ายมาแอสตันวิลล่าเมื่อปี 2021 โดยทำไป 14 ประตูจาก 52 เกมทุกรายการและเคยติดทีมชาติอังกฤษ 3 นัดทำได้ 1 ลูกนะฮะ โมเมดซาลาห์นะครับรับลิเวอร์พูลเจอช่วงเวลาที่ยากลำบากเชื่อคืนฟอร์มเก่งได้แน่ โมเมดซาลาห์แนวรุกของลิเวอร์พูลยอมรับว่าขณะนี้หงแดงกำลังเจอช่วงเวลาที่ยากลำบากแต่เชื่อว่าจะสามารถกลับคืนฟอร์มเก่งได้อีกครั้งหนึ่ง โดยลิเวอร์พูลครับทำผลงานได้อย่างน่าผิดหวังในฤดูกาลนี้หลังพวกเขาอยู่ในอันดับที่ 9 ของตารางคะแนนในศึกพรีเมียร์ลีกและเพิ่งชนะได้เพียงแค่1จาก 4 นัดหลังสุดในทุกรายการล่าสุดซาลาห์กล่าวหลังจากคว้ารางวัลผู้เล่นยอดเยี่ยมของสโมสรลิเวอร์พูลประจำเดือนธันวาคมว่าขณะนี้สโมสรกำลังเจอวิกฤตเรื่องฟอร์มการเล่นแต่ก็เชื่อมั่นว่าจะผ่านมันไปได้ด้วยดีผู้เล่นตื่นเต้นมากหลังจบเกมที่ชนะวูล์ฟแฮมป์ตัน 1-0 เรามีกลุ่มที่ดีจริงๆนักเตะทุกคนพยายามที่จะเกาะกลุ่มและช่วยเหลือกันและกันผมคิดว่าเรามีบรรยากาศที่ดีในห้องแต่งตัวหวังว่าน่าจะเป็นเช่นนั้นและช่วยเราในเกมต่อไปเราต้องเล่นฟุตบอลของเราและสนุกกับเหมือนเมื่อก่อนแล้วผลลัพธ์มันจะตามมาเองอย่างที่ผมพูดไปก่อนหน้านี้เรามีกลุ่มที่ดีจริงๆที่ผมอยู่มา 3-4 ทีมผมไม่รู้ว่าอะไรคือความแตกต่างระหว่างที่นี่กับทีมอื่นๆเรามีกลุ่มนักเตะที่น่าเหลือเชื่อ เราพยายามช่วยเหลือผู้เล่นอายุน้อยอยู่เสมอและผู้เล่นที่มีประสบการณ์มักจะพยายามสงบสติอารมณ์ในสถานการณ์และการแนะนำให้ผู้เล่นรุ่นน้องสงบสติอารมณ์ตอนนี้มันเป็นสถานการณ์ที่ยากลำบากแต่ผมคิดว่าเรากำลังจะทำให้มันผ่านไปและทำให้ดีขึ้น ก่อนอื่นก็ต้องชนะสิงห์บลูเชลซีก่อนนะครับในค่ำคืนวันอาทิตย์ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับซึ่งเป็นรอบเย็นของวันที่ 20 ธันวาคมนะครับ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ